เออทางนั้นแหละเพื่อนตัวสุดท้ายแล้วมามามาตามมาตามมาช่วยยิงหน่อยเออสวยสวยอย่างนั้นแหละช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงเออจับลูกเว้ยโอ้ โคตรมันโคตรเดือย เฮ้ยคอแห้งจังตะโกนเยอะเกิน ไปหาน้ำกินดีกว่า โอ้โหมีขนาดนี้ก็ต้องกินแล้วแหละมา หืม อะไรเนี่ยขวดใหม่เหรอ เอส เอ็กซ์ Free Fire ไม่เคยเห็นเลยแฮะ มีอะไรวะเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย เอส เอ็กซ์ Free Fire เปิดฝาซ่าล่าไอเทม ที่สุดของความซีด S เท่านั้นจัดให้โอ้ นะครับผม skin ดาบตำนานแบ็คคาตานะ skin กำแพงฮายาโตะผู้พิทักษ์ โห มีแจกโค้ดด้วยเหรอเนี่ยมาไปกินดีกว่าเฮ้ย ได้ละ อ่าเสียงที่แบบคุ้นเคย แจกของด้วยเหรอเนี่ยไหนโค้ดใต้ฝาเหรอ เฮ้ยมีจริงด้วย เอาไปเติมดีกว่า โอเคครับผมผมก็ไปเอาอ่ารหัสใต้ฝาขวดมากรอกรับไอเทมจำนวนหนึ่งแล้วนะครับผมก็ซื้อไว้เท่าไหร่ก็เอามากรองหมดเลยยังไม่ได้กินนะ <laughs> คือเปิดแล้วเอาเอามากรองหมดเลยนะแล้วก็วิธีรับของเนี่ยก็คือเรากรอกแล้วใช่ไหมมันจะเข้ามาที่กล่องข้อความนี้นะครับผมก็เคลียร์จดหมายให้เต็มนะครับมันใส่ได้ทั้งหมดห้าสิบอันนะครับผมก็คือ หนึ่งร้อยขวดนะครับผมมันจะเต็มพอดีนะหรือว่าถ้าใครมีไอเทมอื่นหรือว่าข้อความอื่นๆพยายามเคลียร์ให้หมดนะครับผมหรือกดรับของให้หมดแล้วก็เคลียร์ไปเลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับผมโอเคมันจะเข้ามาแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็กดรับรางวัลแบบนี้ไปนะครับผมนี่ผมรับไปแล้วนะโอเค ส่วนใครที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับผมในกล่องนี้นะครับผมเติมทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องนั่นเองนะครับผม ก็คือซึ่งในกล่องนะครับผมก็จะเป็นการสุ่มไอเทมตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีแบ็คคาตานะนะครับผมเป็น skin ดาบคาตานะโคตรเท่นะบอกเลยมีออร่าดำๆแล้วก็เรืองแสงสีน้ำเงินนะครับคล้ายๆกับสีของ S นะครับผมอ่าแล้วก็มีไอซ์วอลนะครับผมฮายาโตะนะครับผมนี่โหโคตรเท่ นะ ฮายาโตะผู้พิทักษ์อ่ะโอ้โหสุดยอดนะครับผมเราก็จะมีโทเค็นสามอันนี้นะครับผม โอเคมาเราเปิดไปแล้วสองกล่องนะครับได้โทเค็นมานะครับผมซึ่งโทเค็นเนี่ยถ้าเราเก็บครบทั้งสามแบบเราสามารถมาแลก skin ได้นะครับผมตรงหน้ากิจกรรมนะฮะ นี่เราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมได้เลยนะครับผมแล้วก็มาที่กิจกรรมแลกเปลี่ยนฝาเอสนะครับเราต้องเก็บให้ได้สามแบบนะครับแล้วก็แลกเป็น skin ฮายาโตะนะครับผม skin ไอซ์วอลฮายาโตะผู้พิทักษ์ไปได้เลยนะครับผมนี่ เออนะครับผมขาดแค่ฝาจีบนะครับผมอ่ะโอเคเรามาเปิดกันต่อเลยนะครับผมผมก็ตามล่าหาฝาจีบก็ได้หรือว่าผมจะได้ skin เลยมันก็มันก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคมาลุยกันต่อเลยไป อืมยังไม่ได้ไปต่อเอ้ยขอฝาจีบหน่อย <laughs> ฝาจีบอยู่ไหนผมผมใส่ทีละกล่อง เอ้ยของเกลือมาแล้วครับ ไม่เอาไม่อยากได้ อืมยังไม่มา ยัง ขอหน่อย <laughs> โอ้โห ไม่มาหน่อยเหรอ สักนิด มันต้องมาแล้ว มาเถอะโอ้โหมันมาแต่ฝาอื่นว่ะทุกคน ดวงผมเกลือไปไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยฝาจีบมาแล้วโอ้โอเคถึงผมไม่ได้ skin ไอซ์วอลนะครับผมสามารถมาแลกได้นะครับผมตามนี้เลยนะครับผม มาตามผมมาแลก ปั๊บ skin ไอซ์วอลนี่กำแพงฮายาโตะผู้พิทักษ์ เรียบร้อย อย่างเท่ใส่ไปเลยครับผมนะเราก็มาเปิดกันต่อเลยทีนี้เราไม่ต้องเกรงกลัวแล้วเราเปิดยัดให้หมด ได้ไหมว่ากันอีกเรื่องถ้าไม่ได้ผมไปซื้อ S มาเพิ่มนะไปซื้อมาเพิ่มแล้วก็ มาเปิดต่อนะครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าผมยัดเจ็ดสิบเจ็ดกล่องเลยนะจัดไป ไม่มายัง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 ยังยังอีกยังยังโอ้โหมาได้แล้วมาได้แล้วพ่อเฮ้ย โอ้ ดวงผมทำด้วยอะไรครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มก่อนนะครับผมแต่ว่าผมจะ <laughs> ไม่เปิดให้ดูแล้วนะเดี๋ยวมาพร้อม skin ดาบเลยแล้วกันโอเค โอ้ยมาแล้วนะครับผมสำหรับดาบตำนานแบ็คคาตานะนะครับผมที่ได้จากการสุ่มกล่องนะครับผมบอกเลยว่า <laughs> สุ่มได้แบบ สุดยอดมากเลยนะครับผมผมดีใจมากในการได้ครั้งนี้เพราะว่าผมดวงเกลือมากๆเลยนะครับ นะโอเคนะครับผมก็ดาบก็อย่างที่บอกคือสวยมากจริงๆนะคือแบบมีออร่าดำๆอะไรอย่างงี้นะโอ้ยเท่ไปไหนเนี่ย วู้โคตรเท่เลยนะครับผมผมเอามานี่ถือไว้ในล็อบบี้ด้วยนี่โอ้โหใส่ในฝักก็เท่นะครับผมอ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาไปอวดพี่ขวัญดีกว่านะเดี๋ยวผมจะชวนพี่ขวัญไปไต่แรงนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปชวนพี่ขวัญแป๊บนึงแล้วก็เอาแบบเอาดาบมาอวดพี่ขวัญเลยอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ไอซ์วอลด้วยนะครับผมโอเคไป
<chuckles>
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นดาบเปล่าไม่แง่สวยจัดจัด
ว้าว สวยจัง
ดาบดำครั้งแรกในเกมเลยเนี่ยมีออร่าด้วยเหรอ
อืมสวยมากอ่ะ
อยาก อยากได้ดิ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ให้หรอก <laughs> เธอไปไต่แรงกันแบบไป
อืม
โดดร่มไต่แรง
โอเคโอเค
เธอเลือกอย่างนี้มันหมวดทั่วไปไม่ใช่หรอ
เธอต้องเป็นคนเลือกหรือเปล่า
เออเนาะ
<chuckles>
แมทช์อันดับ
สองคน สองคน
เลือกสองคนจะดูเออ
อย่า
จะกดเดเธอเธออยู่ไหนอะ
นี่
ไหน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 เออมานี่มานี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มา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  นี่เป็นไงควักออกมาจากฝักดาบอย่างเท่
โอ้ สวยสวย
เท่จัดอะบอกเลยว่าแบบดาบนี้เป็นดาบแรกที่แบบเราชอบมากๆเลยนะ
ใช่ มันสวยมาก
ใช่คือแบบมีออร่าในของมันเองแล้วก็มีแบบเห็นป่ะดาบมันจะมีเรืองแสงสีน้ำเงินด้วยอะเห็นป่ะตรงดาบ
ใช่ เห็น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 
ดูดูเห็นป่ะไม่ไม่ไม่ชัดใช่ป่ะนี่อ่ะ
โอ้
ชัดยัง
ย
ชัดยังชัดยังชัดไหม
อย่ามาอวดได้ไหมเฮ้ย
ชัดไหมชัดไหม <laughs> ดูดิดูดิดูหน่อยดูหน่อยอี <laughs> โดนไหนดีครับ
เฮ้ย <chuckles> ไปไหนดีล่ะ
ไปไหนก็ได้ตัวแล้ว
ไปเลย
เอ่อลงไหนดีอะ วิ่งมาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปเขตเพาะปลูกนะตรงนี้
โอเค
หวังว่าคนจะไม่เยอะมากเราจะได้อยู่ยั้งยืนยง ไปวู้ฮู้จะตามมาอยู่ใช่ไหม
ใช่ เขาตามเธออยู่
แต่ไหนนะนะเพลงโคตรมันอะ <laughs>
<chuckles> เธออย่าพาเขาลงน้ำนะ
เฮ้ยลงแน่เลย
โดดไม่ถึงอีกแล้ว <laughs> โดดไม่ถึง
<laughs>
โอเค
มันไม่ถึงอะ
ฝั่งด้านซ้ายเรามีคน เราลงตรงสะพานตรงนี้ฟาร์มของได้อยู่มั้ง
เธอมีของอยู่ใต้สะพานเห็นปะ
ใช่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 มีของอยู่
เจอกัน
ปึ๊บไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเขาเห็นปืนแล้วเขาเห็นชุดเกราะด้วย
อันนี้มันใช่ปืนไหมเนี่ยเขาไม่ใช่ปืนด้วยนะ
เขาได้ปืนแล้วเขาได้ปืนแล้ว แต่เราวิ่งหาดาบมาอวดเถอะแป๊บ
เฮ้ย
บอกเลยว่าดาบในเกมคือแบบพีค เวลาอยู่ในเกมจะทำให้เราเก่งขึ้น เออมีไอซ์วอลที่แบบ
ว้าว
ไม่เหมือนใครด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาเจอแล้วเดี๋ยวปาให้ดู
จัดไปครับผม
เธอแล้วมีกระต่ายอยู่ข้างหลังด้วย <laughs> น่ารัก
น้องตีเขาเจอ shotgun เธออยากเล่น shotgun เปล่า
เฮ้ยเอามามา
เขาเจอยาด้วยในห้องมียา
เฮ้ยอันนี้มีตู้ขายปืนเธอเฮ้ยเคนเก็บยาฟื้นเอาไปอะ ยาซีดอะ
<chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวขอปืนนี้ดีกว่า
เฮ้ยมีคนข้างหน้าว้าย
ไหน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 
ข้างหน้าเราเมื่อกี้เราต้องวิ่งหลบเข้าในบ้านก่อนมันน่าจะมาหาเรา
เขาวิ่งขึ้นข้างบนเขาวิ่งขึ้นข้างบนเขาไปแล้ว
น่าจะมาหาเราแน่ๆใช่หรอเมื่อกี้เขายิงเราหรือเปล่า
เขาวิ่งขึ้นบนเขาไปแล้ว ใช่ใช่ ไม่ได้ยิงที่เจ็บนี่คือตกมาจาก
ใช่หรอ
บ้านชั้นสอง
<laughs> มันมีคนขับรถมา
เฮ้ย
โอ้โหเขายิงดาวตัวหนึ่งเธอ
สวย
<laughs> เพื่อนขับรถอยู่สามเลยละกัน
ทำเลยทำเลยทำเลย ขับไปไหนแล้ววะ
นู่นนู่นนู่นทางต้นไม้ฝั่งทิศสามสิบ
เก็บของกันแล้วเฮ้ยไอวอลอีกแล้วไอวอลเก็บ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 
โอ้โหโดนโอเคร้านหมดเลยของเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขาจะต้องมาล้างแค้นให้เพื่อนเขาแน่ๆเลย
<laughs> ใช่เฮ้ยเธอเราได้ดาบคาตานะมาแล้ว ดู
เฮ้ย
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไหน โอ้ยสวยอ่ะ
เฟี้ยวอ่า
โอ้ยทำไงถึงจะได้อะโอเคเขาอยากได้แล้วเนี่ย
ถ้าอยากได้เหรอเธอก็แค่ไปซื้อ S นะครับผม S Cola หรือ S Pay รสชาติใดก็ได้สองฝาได้หนึ่ง S Box เพื่อเอามาสุ่มได้ไอเทมอะไรอย่างนี้นะ
อืม
ก็คือแบบได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบแบบขวดพลาสติกนะครับที่เราแบบกินกันบ่อยๆนะขวดในเซเว่นเล็กๆแล้วขวดแก้วหรือว่าแบบกระป๋องอะไรอย่างนี้มีหมดเลยขวดเล็กขวดใหญ่มีหมดเลยนะครับผมเอาไปกรอกได้ที่เว็บ เอส ดอท ฟรีไฟร์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะเดี๋ยวจะขึ้นไว้หน้าจอนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะถ้าเธอหาไม่เจอเธอก็มาดูคลิปเราก็ได้นะเออ
ได
ก็คือในเว็บอ่ะ
้โอ้ปะเดี๋ยวเขาไปก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวรีบเหรอ จะบอกว่าแบบ
เขาจะไปซื้อแล้ว
ในเว็บอ่ะกรอกได้มากสุดสิบโค้ดนะแลกได้ตั้งแต่หนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลย
อุ้ยยังทันยังทันยังทัน
นะ ใช่ใช่ยังทันยังเหลือเวลาอีกประมาณเดือนนึงอ่ะนะแล้วก็ถ้าเอาไปกรอกแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับได้ใน inbox Game ได้เลยนะแบบไอ้กล่องข้อความอ่ะเออแต่ว่า
โอ
ต้องเคลียร์ inbox ก่อน้นะถ้าสมมติมันเต็มอยู่เราจะไม่สามารถรับได้นะของมันจะหายไปอ่ะหายไปเลยอ่ะเราต้องเคลียร์ของให้แบบมีพื้นที่นิดนึง
โอเค
อ่าประมาณนี้นะ เออเธอเรายังไม่ได้อวดไอวอลให้เธอดูเลยเราเรามีหลายลูก
ไหนไหนไหน อู
นี่เป็นไง้เป็นไงเป็นไง แจ่มจัด
ว้า
แจ่มจัดเลย
วหูอย่างเท่ อะ
เออแบบไม่เหมือนใครอ่ะโคตรเท่ผมอย่างชอบ
โอ้
เฮ้ย
เขาไปแล้วนะเดี๋ยวเขาไปซื้อก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนขับรถมีคนขับรถมีคนขับรถ
เฮ้ย ใครขับรถโอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงทางนู้น
เก็บก่อน <laughs> ไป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 ล่าเขาไปล่าเขา
ไปดิไปดิไปดิ
เขาขับอ้อมเขาขับอ้อมเฮ้ยเขาจอดเขาจอดเขาจอด
เฮ้ยเขาเจอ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 
แอบหลังรั้วเธอวิ่งหลังรั้ว เราไปต่อไปต่อ เฮ้ยมันจะวิ่งชนเรามันจะวิ่งชนเรา
เธอระวังเธอระวังเดี๋ยวเขาไปช่วยยิง
<laughs> มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โด ไม่ใจเหรอ
โอ้ยไกลเกินอ่ะเฮ้ยเราไม่ชอบเราไม่ชอบ
<laughs> ยิงไม่ได้
scope นี้เลยดูยากมากเลย <laughs> scope เนี้ย
เราขอบเลย
scope แบบเขียวๆไปเราต้องเข้าวงว่ะ
อ๋อ ไป
ไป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 วู้ฮู้ ไปทางไหนนะ ข้างหน้านี้ ไปเลยตาม
ไปเลยข้างหน้าเขาว่าต้องมีคนอยู่ข้างหน้าแน่ๆเลย
ตรง ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
<laughs>
ไปครับไปครับ
ระวังไอ้พวกนั้นที่ไปก่อนมันดักเรานะ
ได้งั้นเดี๋ยวเราจะพาเธอเลี้ยว
<laughs>
เฮ้ยรถอย่างอื่นดิรถ <laughs> รถอย่างอื่นดิ ไปไปไปอ้อมอ้อมอ้อม
เฮ้ยจอดจอดจอดลงนี่แหละ
วิ่ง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  ปึ๊บ มองคนดีๆนะเธอตอนนี้เหลือสิบเก้าคน
เฮ้ย
แล้วก็ถือว่าเราอยู่แบบ top top สิบแล้วดิใช่ไหม
ใช่เฮ้ยเธอขอฟาร์มยาตรงนี้ก่อนได้ไหม
ไหนตรงไหน
ข้างล่างตรงปั๊มแก๊ส มันมีสองอย่างอ่ะมันจะ drop รถแล้วก็ drop ของใช่อันนี้คือรถ
มันมัน
airdrop
มันคือรถโฟร์วิวอ่ะ
ใช่มันคือรถ <laughs>
<laughs>
เขาจะขี่เหรอเขาจะเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวโดนสอยตกจากรถนะ <laughs> โอ๊ยขับชนเขาทำไมเนี่ย
โอ้ยเอ้ยมี skin ด้วยมี skin ด้วย
ไป
โคตรเท่อะ
โอ้โห อย่างเท่ รถล้อใหญ่มาก
หมุนมันหมุนมันหมุนหมุน ไปครับ
เฮ้ยรถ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 ข้างหน้าก็รถ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เบียดไว้เหยียบเลยวะ
โอ้ยเหยียบได้ไหนเขาจอดเขาจอดเขาลงเถอะจอดจอด เฮ้ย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 เขายิงกันมาจังหวะนี้เราต้องไปแจมเราต้องไปแจม
เขายิงไงเขายิงไง
ยิงเลยละกันครับผมทุกคน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไปแล้วทุกคน
ล้มล้มล้มเข้าหัวไปหนึ่งนัดเข้าหัวไปหนึ่งนัดล้มไปหนึ่งคน
โอเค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 
เฮ้ยมันมีคนจะไปชุบมีคนจะไปชุบ เธอวิ่งยัดเลยวิ่งยัดวิ่งยัด
ไอคนที่ล้มมันอยู่ตรงไหนอะ
เออตายหมดตายหมด
เฮ้ยโอเค
โดของครับโดของครับจังหวะนี้
โอ้โหหมดเกลี้ยงครับผมเรามาเป็นตี้สุดท้าย
โคตรเจ็ม
แจ่มสุดๆ
ปืนอะไรเนี่ย
มันมีสโคปไหม
ไม่มี อุ้ยไอโวหัวไอโวเต็ม
<laughs> ไอวอเยอะมาก
เฮ้ยเขากดผิดปืน
โอ้ยเธอมีคนมา
ไหน
ชิดเราแล้วหลังบ้าน เจ็บเจ็บเจ็บ มีมีตัวหนึ่ง ยิงยิงยิงยืนนิ่งเหรออุ้ยไม่ได้ยืนนิ่งด้วย โอ้โหวางไอ้วอลก่อนจังหวะนี้
โอ้ยโอ้ย
ระวังโดนชาร์จนะ
โอ้ยเธอเธอช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว
ได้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 
โอ้ยมันเออ
เขายิงมันอยู่
เขาตายแล้ว
อุ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตายมันแปลงเป็นหญ้า
อ่า
อ้า <laughs>
<laughs> เรียบร้อยนะครับผมรู้โชว์เทพได้แป๊บหนึ่งอะเนี่ยเป็นไงเธออยากได้ดิถูเอ้ย
ใช่เขาจะไปซื้อแล้วเนี่ย
เป็นไงเป็นไงของแบบของมันแรแบบเนี้ยใครก็อยากได้ถูเอ้ยของมันสวยขนาดนี้ใช่ไหม
จริงสวยมาก
โคตรสวยอะสวยจริงๆนะไงเธอก็ไปหาซื้อเอสแล้วก็มาแลกโค้ดเอาแล้วกันนะ
ได้เลย
อ่าเอซ่าสีแบบนี้แล้วยังได้ของรางวัล exclusive จากทาง Free Fire อีกนะเนี่ยไปซื้อเลยรออะไรอ่ะเนาะใช่ไหม
ใช่
เธออ่ะรีบไปซื้อเลย
จะรออะไรล่ะครับ
ไปซื้อเยอะๆเลยเข้าใจปะเออ
อืม
เอาโค้ดมาให้เรานะเธอกินน้ำไป
โอ้โฮ จบแล้ว เขาจะเอาโคด เขาอยากได้
นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปที่ Facebook ของ S ได้เลยนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมแล้วก็ใครที่จะซื้อ S เนี่ยก็ไปซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus BigC Top Supermarket หรือว่าร้านค้าทั่วไปได้เลยนะก็ช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงโควิดนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับใครที่ไม่อยากออกไปข้างนอกไม่อยากไปเสี่ยงกับโรคต่างๆนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อ S ผ่านทางช่องทาง Delivery ต่างๆได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Lazada Tesco Shop Online BigC Shop Online หรือว่า เซเว่น Delivery ที่เราแบบสั่งของมากินบ่อยๆอ่ะเออง่าย easy กดในแอป
โอ้โฮ
นิดเดียวนะครับผม
ง่ายเกิน
อ่าวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบุย
อย่าลืมไปซื้อเอสมากรอกโค้ดรับไอเทมเท่ๆแบบนี้กันเยอะๆนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย